สิบห้านาฬิกาที่ประชุมกบน.มีมติขึ้นราคาน้ำมันดีเซล หนึ่ง บาทต่อลิตรโดยให้มีผลพรุ่งนี้ส่งผลให้ราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลเพิ่มขึ้นจากลิตรละ สามสิบสอง บาทเป็นลิตรละ สามสิบสาม บาทขณะที่ฐานะกองทุนน้ำมันติดลบ แปดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทคงเหลือเงินสดในกองทุน เก้าพันเจ็ดร้อย ล้านบาทดูแลราคาน้ำมันได้ถึง หก มิถุนายน แม่ดาราสาวแตงโมระบุรู้สึกสบายใจและมีความหวังมากขึ้นดีใจที่แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์เข้ามาช่วยที่ผ่านมาไม่มีใครแนะนำให้ยื่นคดีการเสียชีวิตของแตงโมเป็นคดีพิเศษระบุตอนนี้ไม่รักทนายเดชาแล้วด้านนายมงคลกิจหรือสสเต้ระบุรอนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงษ์ร่างหนังสือเสร็จจะพาแม่ดาราสาวไปยื่นเรื่องที่กรมสอบสวนคดีพิเศษพร้อมเตรียมเปิดตัว สามสิบ ทนายพรรคไทยศรีวิไลร่วมทีมสู้คดีแตงโม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมระบุไม่จำเป็นต้องยกเลิกการใช้เลขไทยในเอกสารราชการเพราะการสื่อสารสามารถใช้เลขได้ทั้งสองแบบไม่มีระเบียบข้อบังคับโดยตรงซึ่งหนังสือราชการจะใช้เลขไทยเป็นหลักอยากให้เยาวชนอนุรักษ์ไว้ส่วนการขอยกเลิกใช้พุทธศักราชให้เป็นเรื่องของความสะดวกในการใช้งาน